ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เขย่าฝันนักโทษทักษิณใกล้ 18 มิถุนายน คู่ดีลรับไม่ไหวคำรามลั่นใครอย่ามาขวางก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าใกล้วันที่ 18 แล้วหลายๆ คนก็มองว่าเอ๊ะทักษิณออกนอกประเทศไปแล้วหรือเปล่าอะไรเปล่าล่าสุดนี้นะครับก็สยบทุกข่าวลือนะครับก็คือคุณทักษิณเองออกมานะครับโชว์ตัวโดยการไปสปานะครับไปสปาเท่ากับว่าวันนี้นะครับคุณทักษิณเองบอกว่าติดโควิดนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการกักตัวรักษาตัวและนะครับก็บอกว่ายังอยู่ในประเทศไทยนะครับยังไปสปาซึ่งแน่นอนครับก็ต้องรอดูว่าวันที่ 18 มิถุนายนนี้คุณทักษิณจะมาตามนัดหรือว่าจะใช้นะครับช่องทางทางกฎหมายในการขอเลื่อนก็สามารถทำได้ครับ จตุพรจับตาใกล้วันนัดฟ้องคดี 112 เนี่ยคู่ดีลรับไม่ไหวหมดอารมณ์พูดคุยเสียงคำรามนะครับ เสียงคำรามรำคาญลั่นใครอย่ามาฝางดังเข้าหูเขย่าใจปอดกลัวคุกจนร่วงระนาวเมื่อไม่มีใครกล้านะครับเอาคอขึ้นพาดเขียงการันตีให้เตือนเพื่อไทยอย่าแอบยัดไส้นิรโทษกรรมช่วยย้ำซ้ำรอยกฎหมายเหมาเข่งสุดซอย 7 มิถุนายน 257 นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook ไลฟ์ว่าโดยทั่วไปแล้วการออกกฎหมายนิรโทษกรรมมักสำเร็จเสมอมีเพียงครั้งนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งสุดซอยเมื่อปลายปี 2556 ที่พังพินาศย่อยยับเพราะขยายนิรโทษกรรมจากให้ประชาชนไปพ่วงกับนักโทษหนีคดีทุจริตและการบงการฆ่าเผาไปด้วยแต่ท้ายที่สุดประชุมสภาใช้พวกมากลากไป และกลับผ่านวาระที่ 3 ช่วงตี 4 ตี 5 จนเป็นเหตุให้ประชาชนชุมนุมต่อต้านเต็มถนนและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุมสถานการณ์ไม่ได้ นายจตุพรกล่าวว่าการเสนอนิรโทษกรรมสุดซอยจนทำให้รัฐบาลพังและเอาเรื่องทักษิณชินวัตรเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นมาครั้งนี้ตนเคยเตือนพรรคการเมืองไม่ควรตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาถ้าจะตัดสินใจเสนอแล้วต้องกล้าออกเป็นพระราชกำหนดหรือพรกนิรโทษกรรมด้วยจิตใจที่ยิ่งใหญ่กว่าการฝางจึงจะสำเร็จ แต่ด้วยจิตใจไม่ใหญ่พอจึงตั้งคณะกรรมการมาซื้อเวลาจนวันนี้มาติดเรื่องของทักษิณเข้าอีกนะครับจึงเกิดกระแสคัดค้านการนิรโทษกรรมคดี 112 จึงทำให้ยากลำบากเป็นทวีคูณที่จะสำเร็จแล้วยังจะกลายเป็นขบวนการความขัดแย้งครั้งใหญ่เสียอีกถ้าไม่ตกลงและคุยกันอย่างเข้าใจแล้วจะย่อมพาไปการพังและร่วงระเนระนาดเป็นทั้งกระดาน พร้อมติงว่าทักษิณเมื่อกลับไทยแล้วเมื่อทักษิณเมื่อกลับไทยแล้วเนี่ยควรจะอยู่นิ่งๆเงียบๆเพื่อให้ เพื่อไม่ก่อกระแสหมั่นไส้ เพราะอดีตเคยทำให้เกิดความขัดแย้งมากมายจนประชาชนล้มตายจำนวนมาก อีกอย่างยังได้รับการอภัยโทษเฉพาะรายลดโทษเหลือเพียงแค่1 ปี แต่ไม่ยอมติดคุกสักวันเดียว แล้วไปรับโทษนะครับ แล้วได้รับการพักโทษกรณีพิเศษอายุ 70 ปีช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กับเดินสายออกนอกพื้นที่ควบคุมการประพฤติไปเชียงใหม่ แอบไปเจรจาชนกลุ่มน้อยไปภูเก็ต แล้วย่องไปเจรจากับนายกมาเลเซีย โดยทำให้บ้านเมืองวุ่นวายปั่นป่วนไปหมดนะครับ และไม่ยึดมั่นดิวที่ทำกันเอาไว้ นายจตุพรกล่าวว่าวันนี้นะครับมีคำพูดทางลับหลากหลายคำและมากพยางค์นะครับที่ฝ่ายอำนาจนะบางฝ่ายไม่พอใจทักษิณและคำพูดนี้ได้เข้าหูตน แล้วเชื่อว่าทักษิณคงได้ยินเช่นกัน ดังนั้นคู่ดีลที่ผ่านมาล้วนหมดอารมณ์พูดคุยกันใหม่ เกิดความรำคาญขัดหูขัดตา แล้วยังเจ็บและอาย จึงต้องการให้เรื่องราวของทักษิณจบกันไปโดยเร็ว สิ่งที่สำคัญพฤติกรรมของทักษิณที่แสดงออกเกินดีล ไปอย่างไม่ยี่ระนะครับมันทำลายกระบวนการยุติธรรมและทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมราชโองการ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นวันที่ 18 มิถุนายนนี้ถ้าใจแข็งมาศาลในสถานการณ์นี้ ผลก็คงจะไม่ง่าย จะได้ตามใจต้องการ ในบางเวลาในบางคนอาจทำเรื่องได้ง่ายได้แต่ในช่วงเวลานี้มันไม่ใช่เวลาของเขา ที่สำคัญเรื่องนี้มาไกลเกินฝ่าที่ใครจะการันตีได้ ใครจะเอาคอไปพาดเขียงได้ ไม่ว่าจะเป็นอดีตคุณจะใหญ่ถึงเพียงใดก็ตาม แต่ต้องรู้อย่างหนึ่งว่าเรื่องนี้กระทบเกินฝ่าที่ใครคนใดคนหนึ่ง หรือ2คน3คนจะช่วยให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปได้ เพราะคอของคุณก็ไม่มีค่าเพียงพอที่จะให้พาดเขียงแล้ว ให้เกิดความเปลี่ยนใจได้และนะครับต้องรู้ว่าเรื่องนี้ไม่มีใครช่วยได้นะครับนายจตุพรย้ำว่าสถานการณ์วันที่ 18 มิถุนายนนี้ตนหวังให้นายทักษิณขึ้นศาลในคดีมาตรา 112 แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่ แต่เชื่อว่าจะไม่มาเพราะอะไรก็ตามถ้าไม่มั่นใจ 100% เหมือนกับการประกาศกับไทยยังถูกเลื่อนมาตลอดตั้งแต่ปี 2555 เนื่องจากข่าวนะครับดีย่อมมาก่อนข่าวร้ายขณะขึ้นเครื่องทุกครั้งช่วง 17 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นสถานการณ์ขณะนี้จึงไม่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตามมาครั้งนี้ถ้าใช้ความนิ่งอยู่ให้คนเห็นใจไม่ให้คนหมั่นไส้และรอคอยการทำลายสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่กลับมาแล้วสำนึกแล้วจริงๆนะครับเหมือนที่เขียนไว้กับการถวายฎีกาว่าเคารพต่อขบวนการยุติธรรมยอมรับว่าการกระทำผิดจริงและได้สำนึกแล้วคนไทยก็พร้อมจะให้ไปแต่เผลอแป๊บเดียวไปเชียงใหม่บอกว่ามีคนยัดข้อหาเอาไว้เยอะแสดงว่าที่ยื่นฎีกาและบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการหมายความว่ายังไงต้องย้อนแย้งจนคู่เจรจารับไม่ไหวเหรออันนี้เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่คุณจตุพรได้เอามาวิเคราะห์เอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ